เย้ ถึงเวลาที่หนูรอคอยมานานแล้วคือ เออตัดเย็บเสื้อผ้า เออพี่ปุ้นช่วยสอนหนูหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเย็บกันก่อน เราจะเย็บเป็นกระเป๋าใช่เปล่า ลองเย็บนะ โอเค ใส่ผ้าไปปุ๊บ แล้วเราเอาลงตรงไหน ด้านหลัง
ตรง นี้
ทีนี้เราก็หมุนเข็มลงมา อันนี้ อ่า หมุนลงไปให้สุดๆเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็เหยียบเบาๆ เหยียบขาได้เลย แล้วก็หยุด แล้วก็เราก็ไปกดให้มันย้อนกลับ มันจะได้ ได้จะได้ไม่รัน ย้อนไปอีกนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ไปตรงยาวสุดเลย โอเค พอถึงตอนนี้ก็ไปอีกนิดหนึ่ง ไปอีกนิดนึง โอเค แล้วก็กด แล้วก็ย้อนกลับไปใหม่ โอเค
แล้วตรงนี้เอาขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้ว
อันนี้เสร็จแล้วเอาไว้ไหนอะคะ
แล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะ มันจะมีใบมีดอยู่
จริงๆ พี่ปุ้นตั้งใจจะใช้ผ้าผืนนี้ให้น้องอิมหัดเย็บค่ะ แต่พอเย็บเสร็จน้องอิมเกิดปิ๊งไอเดียเอาไปทำสิ่งนี้ค่ะ
เย้ ได้กระเป๋าแล้วค่ะ
เราต้องพลิกอีกครั้งไหม มันจะได้สวย
หนูอยากทำเป็นเหมือนแบบ
ๆ ไหนลองกลับด้าน
หูอย่างเนี้ย
อ๋อ ได้ นี่ พี่กลับด้านให้ดู มันจะเป็นแบบนี้
สวยจังเลย
เห็นไหม ตะเข็บมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในก็จะสวย นี่ ตรงข้างๆก็จะสวยเลย นี่ อิมวัดเลยว่าอยากได้ความยาวเท่าไหน
ประมาณเนี้ยค่ะ
ตัดเนาะ
ตัดริบบิ้นนะคะ เราจะเปิดงาน ดูพวกชุดค่ะ
อ่ะ ตัดอีกอัน โอเค เราอยากเย็บเก็บไหม จะได้สวยสวย
โอเคค่ะ
อ่ะ
แต่นี้มันมันเป็นอย่างนี้แล้วไม่
ใช่ เราจะเย็บอย่างนี้ อุ๊ย เปิดได้ ยังไม่ต้องใส่เชือกนะอิม
ไปเลยนะ
ได้ค่ะ โอเค หยุด
อันดู
หยุด โอเค ตรง
ไปต่อ
หยุด
น่ารักมากเลยค่ะ หนูชอบ
เอาไปให้ใครเนี่ย
เอาไปให้ตุ๊กตาหนูใช้ไว้ใส่ของ
ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ มันเป็นเหมือน เออกระเป๋าเอาไว้สะพายอย่างนี้ หนูเอาเศษผ้า เอามาทำเป็นกระเป๋าอย่างนี้ จริงๆแล้วเราจะทำอย่างนี้ แต่ว่าพี่ เออเขา test พี่ๆเขา test หนูว่าหนูจะเย็บได้ไหมก็เลยให้หนูลองเย็บก่อนแล้วหนูเอามาทำเป็นกระเป๋า
เดี๋ยวเราจะทำผ้าอันนี้กันนะรู้เปล่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ่าหนูคิดว่าเอามาปูไว้บนเก้าอี้แล้วนั่งได้ แล้วก็เอาไปคลุมหัวไม่ก็เอาเป็นผ้าพันคอ
อืม
ถ้ามันยาวนะ
อืมอันนั้นอะเอาไปทำได้หมดเลยแต่อันเนี้ยมันคล้ายๆแบบเป็นผ้าลูกไม้ มันก็จะกึ่งๆขายแบบมีดอกไม้
Handmade
handmade DIY แล้วก็อันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำชุดได้ด้วยนะแบบว่าเอาไปเป็นแบบชิ้นส่วนแบบว่าทาบตรงนี้หรือว่าเอาไปประกอบ ถ้าสมมติเราทำอันเนี้ยเป็นผืนยาวๆก็คือทำเป็นชุดเดรสได้เลย
อ๋อ
ทำไมถึงให้ทำของชิ้นนี้แทนที่จะตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเป็นชุดๆ
ก็เพราะว่ารู้สึกว่าการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมาก แล้วมันต้องมีความละเอียดด้วย ซึ่งอันนี้คิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ มันได้ทำหลาย ๆ อย่าง ได้ล้างน้ำด้วย ได้เย็บเอง ได้ทำอะไรเอง แล้วน้องน่าจะสนุกเพราะว่าได้ทำเองด้วย
แล้วก็น้องยังไม่เคยเย็บเสื้อผ้าหรือว่าเคยเย็บจักรมาก่อน ก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการฝึกที่ดีอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นเส้นตรงตามที่เราคิดไว้มันแบบว่าฟรีสไตล์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน อันนี้ก็จะเป็นผ้ากาวค่ะ เราจะใช้ผ้ากาวเนี่ย เยอะมาก ต่อไปก็คือ เอ่อเศษผ้า
ผ้า
ที่เราไม่ใช้แล้วสามารถเอามาทำอันนี้ได้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้อิมเนี่ยเลือกเศษผ้าแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนอันนี้ได้เลยนะ
แล้วก็อันสุดท้ายเราก็มาเย็บด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มา มาตัดกัน อิมอยากได้สีอะไร นี่มีสีเขียว
หนูอยากได้หลายๆอัน
มีอันนี้ด้วยนะ
หนูชอบทุกอันเลย หนูจะลองใช้ทุกลายเลย หนูจะใช้ทุกลายเลย เพราะทุกลายมันสวย มันก็สวยคนละแบบ ที่เรียนตัดเย็บมาแล้วในอนาคตจะอยากเป็นดีไซเนอร์หรือเปล่าคะ
อยากค่ะ
ตัดตรงนี้ อืมอยากเป็นเหมือนแฟชั่นดีไซเนอร์เหรอ
ตรงๆใช่ พี่อยากมีแบรนด์ของตัวเอง
อนาคตหนูก็อยากเป็นดีไซเนอร์เหมือนกัน อู้เอาทุกลวดลายเลย เราก็ตัดจนถึงผ้าจะหมดใช่ไหมคะ
เอาจำสักนิดนึงแบบว่าพอ
อีกนิดนึงก็พอแล้วค่ะ
หนูแค่อยากรู้ว่าปกติถ้าผ้าผืนใหญ่ประมาณประตูอย่างนี้ก็ ใช้ทั้งหมดเลยเหรอคะ หรือว่าน้อยกว่า
ทั้งหมดนี่น่าจะยังไม่พอนะ
แล้วพี่เคยตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองไหมอะคะ
เคยค่ะ เพราะว่าแบบว่า พี่ชอบออกแบบเสื้อผ้าอยู่แล้ว
อ๋อ อย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่อันนี้ยังไม่เคยใส่เหรอคะ
อ๋ออันนี้แบบว่าเป็นการบ้านค่ะ
ไม่เคยใส่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่เราจะเอา
ชุบ
วางผ้าออกแบบผ้านะคะ ก็คือวาง พวกเศษผ้าเนี่ยเรียงเรียงกันให้เป็นแผ่น
เปิดเลยปัน
ทำเป็น
ลงบนผ้านี้ เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติเศษผ้าเล็กๆเนี่ยเราไปเย็บในจักรอ่ะมันจะไม่สามารถเย็บได้มันจะ มันจะ
เละไปหมดเลย
ใช่เละไปหมด เพราะฉะนั้นเราต้องแบบมีผ้าหนึ่ง
นี่วางตรงนี้ นี่ช่องนี้เลย อิมวางเศษผ้าตรงนี้นะแถวๆนี้
ค่ะ
ตั้งแต่ตรง
ไม่เกินตรงนี้เราทำสี่เหลี่ยมเท่านี้
นี่นี่นี่
หนูอยากทำเป็นรูปหัวใจ อันนี้ถ้าหนูทำเป็นแล้วหนูไปทำที่บ้านได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะอันนี้เราไปซื้อที่สำเพ็งได้เลย
อ๋อ ไกลจากบ้าน
หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้
อ๋อ
มีเหมือนกันค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปอะคะ
ต่อไปก็คือเราจะเย็บมันเข้ากับผ้าตัวนี้ค่ะ
ตัดก่อนดีกว่ายังไม่ได้พับเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเย็บเสร็จเราก็จะเอาผ้าตัวนี้เนี่ยไปล้างน้ำ เพราะว่าปกติที่เราได้ออกมามันเป็นแค่อันนี้ใช่ไหมมันไม่มีผ้าอันนี้อยู่
อ๋อ
เพราะว่าผ้าอันเนี้ย
อันนี้ลงน้ำแล้วมันหายไปเลย
เวลา โดนน้ำเนี่ยมันหายไปเลย
แต่กาวมันก็จะติดกันใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะเหลือแต่เส้นที่เราเย็บ
อ๋อ
แบบนี้เป็นต้น
ถ้าเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะได้สีสันพวกนี้แต่ เอ่อ จะได้สีสัน สดใส
มาต่อไปเราต้องประกบนะ
โอ้โห
แล้วเราก็จะตัดให้มันคลุม ทุกทุกอย่าง
อย่า
อันนี้ก็คือไม่ได้ตัดก็คือรูดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนใช้คัตเตอร์เลย
แบบนี้
แต่ว่าก่อนไปเย็บอะเราต้องปักหมุดก่อน ปักเข็ม
มันจะได้ไม่หลุด
ใช่จะได้ไม่เลื่อน
อืม
อยากปักไหมลองปักไหม วิธีปักก็คือ เรายกขึ้นมานะทิ่มลงไปแล้วก็
เอาขึ้นมา
ทำ ใช่แต่อย่าไม่ต้องไปปักโต๊ะนะเดี๋ยวเอาไม่ขึ้น
<coughs> จับปุ๊บ แล้วค่อยเอา
นี่ดันจากตรงนั้นแล้วจับปิดขึ้น
ขึ้นมา แล้ว การตัดเย็บมันมีพวกเข็มแล้วของแหลมๆเต็มไปหมดเลย พี่ไม่กลัวเหรอคะ
ตอนเด็กๆพี่ก็กลัวแต่ว่าถ้าเราฝึกแล้วก็ทำเป็นประจำเนี่ยเราก็จะชินแล้วก็ทำให้เราคล่องมากขึ้นก็จะไม่โดนทิ่มพี่ก็เลยหายกลัวแล้ว
ก็หนูชอบมากเลยค่ะ มันสีสวย หนูอยาก รีบ ไปต่อเพราะมันหนูอยากรู้ว่าพอเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นไง ตอนนี้คือว่ามันมีเข็มเยอะมากเลย เดี๋ยวมันทิ่มหนูหนูก็เลยกลัวว่าถ้าหนูเย็บไปจะถูกทิ่มเยอะมากเลย หนูก็เลย ขอไม่เย็บตอนนี้นะคะ พอเข็มน้อยๆหนูค่อยเย็บ
ได้ค่ะ
หนูจะนั่งเชียร์พี่ๆเย็บนะคะ
เอาเลยให้อิมดูวิธีเย็บก่อนละกัน ก็คือเย็บคร่าวๆก็คือเราจะต้องเย็บ ล็อกทุก ทุกชิ้นที่มันอยู่ตรงนี้นะให้มันติดอยู่กับผ้าเพราะถ้าเราเอาเข็มออกแล้วแบบว่ายังไม่เย็บทุกอย่างมันก็จะหล่นลงมาเลยเพราะ
แล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างใหม่
ใช่พี่ก็จะเย็บวนรอบๆให้แล้วเอาเข็มออกให้หมดหลังจากนั้นเอออิมก็จะเย็บต่อโอเค
เย็บ เย็บก็เป็นฟรีสไตล์เลยใช่ไหม
ใช่เอาแบบไหนก็ได้จะซ้ายขวาหน้าหลังวนหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หมดเลย
ตอนนี้เราหนูจะมาทำต่อแล้วค่ะ
มีสมาธินะเราหมุนไปตามทิศทางที่เราอยากได้เลยจะโค้งจะอะไรก็ได้ อ่ะหยุดนิดนึงแล้วก็
ยก ยกดีปะ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
อ่ะเหยียบนิดนึง อ่ะโอเค
อ่าไป
ไปไหนก็ได้เลยเอาให้ทั่วๆถ้าคิดว่า control ไม่อยู่ก็ยกขาขึ้นนะ
ค่ะแต่อันนี้หนู control อยู่ นี่คือครั้งแรกของชีวิตเลยที่ได้มาลองใช้เครื่องนี้
อืมสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ ก็วนๆไปอย่างนี้จนถึงจะพอใจ มาม่าถ่ายวิดีโอด้วย หรือว่าตรงนี้ต้องเย็บอีก หนึ่ง สอง สาม ไป
ความตั้งใจของน้องในการเรียนเนี่ยมีผลยังไงกับผู้สอนคะ
สนุกไปกับน้องด้วย ตอนสอนก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าน้องตั้งใจมาก
โอเค
ทุกผลงานจะมีอยู่สองเส้นเหรอคะ
ใช่ มันจะมีด้ายบนกับด้ายล่างด้ายด้านล่างเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ อย่างที่พี่บอก ก็สวย
กระสวย
เสร็จแล้ว
สวยมากเลย ตัดให้ไม่เหลือเส้น
นี่
ใช้ตรงนี้ เราก็ตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปแช่ในน้ำ นี่นะคะ เราก็แค่เอานี้เปิดน้ำแล้วก็ล้างเบาๆนะคะ ลูบเบาๆจนถึงมันจะหายมันนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงจะหายมันเลยค่ะ โอ้ ก็พลาสติกเริ่มละลายไปแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปตากก่อนนะคะ ดูผลงานสิ
ไหน ไหนดูสิโอ้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่สอนหนู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก
สวยกว่าของพี่อีกเนี่ย
<laughs> ก็สวยคนละแบบ
จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
หนูก็อาจจะเอามาทำเป็นเสื้อผ้า หนูทำได้เยอะกว่านี้ หนูก็จะเอามาต่อต่อกันเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อื ม
อืม
โอ้ ดีมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
สอนหนู
ะ
ะ
ได้เลย
หนูก็ได้ใช้เครื่องเย็บ เอ่อ ผ้าอันนี้ที่คล้ายๆกับผ้าลูกไม้นะคะ ครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้ลองใช้เครื่องเย็บ หนูเคยลองแต่ใช้เข็มเย็บ คราวนี้หนูได้ลองใช้เครื่องเย็บแล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูตั้งใจแล้วมันออกมาได้ดีเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ความอยากเป็นดีไซเนอร์เป็นยังไงคะ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ วันนี้พอได้มาเรียนหนูก็แบบ เอ่อ ความอยากเป็นดีไซเนอร์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วจะกลับไปทำอะไรคะ
พอกลับบ้านหนูก็อาจจะออกแบบชุดเยอะกว่าเดิมค่ะ เพราะมีแรงบันดาลใจจากขนมจากหมาจาก เอ่อ สิ่งต่างๆนานาค่ะ
รู้สึกว่าการออกแบบการสอนของเราเนี่ยค่ะ อันไหนขั้นตอนไหนวิธีการอะไรที่มันได้ผลกับน้องที่สุดคะ
คิดว่าได้ผลตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยค่ะเพราะน้องมีความกระตือรือร้นมากจนเหมือนทุกกิจกรรมน้องมีความสุขไปกับมันจนมันได้ผลทุกอันเลยอะค่ะ
เพราะว่าด้วยความว่าแบบเวลาเราสอนเราให้น้องได้ลงมือทำด้วยมันก็จะทำให้แบบว่าน้องตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงตอนนี้หนึ่งทุ่ม เก้าชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
เหนื่อยไหม
อืมตาม
ไม่
ไม่ค่ะจริงๆก็นิดหน่อยแบบว่า มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากค่ะเพราะว่าแบบสนุกกับการสอนน้องคนไหนสนใจก็ควรแบบพ่อแม่ก็ควรแบบสนับสนุนหรือว่าหาสื่อการสอนหรือว่าจะเป็นพวกหาอุปกรณ์มาให้น้องลองทำดูค่ะว่าถ้าชอบจริงๆก็คือไปเรียนก็จะได้มีความสุขค่ะ